ก็โอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับผมนะครับ Gamer เอ็กซ์ หนึ่ง วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสับสไน Free Fire แบบ ให้มันเร็วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แบบ สี่หนึ่งก็ยังเอาอยู่นะครับ ระยะใกล้นี่สองนัดร่วงนะครับ โอเคนะครับเราก็มาพูดเรื่องแบบการสับสไนกันเลยเราก็เริ่มต้นคลิปกันเลยนะครับ ก็คือ เราสับสไนปกติก็คืออย่างนี้นะฮะดู เห็นไหม ก็สับซ้ายไงทุกคน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ มันยิงช้ามากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะทุกคน แล้วแบบวิธีสับสไนแบบใหม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวทดลองแบบนี้ให้ดูนะครับ นี่ เราสับปกติกันก็คือแบบนี้ปึ๊บสับแล้วก็ปึ๊บสับนะฮะมันก็ช้าลงนะครับ แบบสไนแบบถูก nerf แบบให้มันแบบ ยิงช้าลงแล้วก็อันนี้นะครับให้มันยิงช้าลงนะ นะปกติเราสับตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันเลยนะฮะ แต่วันนี้ผมก็มี trick ดีนะครับ ที่แบบจะมาสอนวิธีแบบ สายสไนกลับมาเอาแค่กระบอกเดียวก็ยังเอาอยู่นะครับ ก็คือสไนนะครับ แบบ ให้เราเอาแบบ อะไรว่าให้เราเอาแบบ scope เก็บเสียงมาแล้วก็เอา magazine ตัวนี้นะฮะตัวเนี้ย ที่เป็นขึ้นสีเหลืองๆตรงนี้นะฮะเออก็กดเอาเลือกมานะครับ ที่มันใส่กระสุนเร็วนะครับ กดมานี่ฮะ นะฮะก็กดเข้ามาให้ดูไว้นะฮะ นะเห็นไหม มัน เร็วกว่านะครับโอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเวลาวิให้ดูนะครับ ว่าอันไหนมันเร็วกว่านะครับ
I am. I don't think badly of you. Well, sometimes I do. I'm not.
มันก็จะน่าจะเห็นความแตกต่างนะครับ ว่าอันไหนเร็วกว่านะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็มาแป๊บเดียวนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแบบ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือรหัสใหม่นะครับ รหัสหลักผมโดนแบนนะครับบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับบ๊ายบายทุกคน